สวัสดีครับ เรามาชมบ้านเช่ากันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่หนึ่งงานยี่สิบแปดตารางวานะครับ ก็เป็นบ้านอยู่โซนหนองหอยนะครับ ใกล้ๆตลาดหนองหอย 89 พลาซ่านะครับ ประมาณ สิบ นาทีจากสนามบิน แล้วก็ สิบสองถึงสิบห้า นาทีจากคูเมืองเชียงใหม่นะครับ บ้านนี้นะครับมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ มีบริเวณหน้าบ้านด้วยนะครับ มีสนามหญ้าหน้าบ้านสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ห้องกระจกเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูก็จะเป็นห้องออฟฟิศนะครับ สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้นะครับ เดินเข้าเดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ ยาวลงไปสุดหลังบ้านเลยนะครับ ด้านซ้ายมือมีสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรกก็จะมีจั่วไปอย่างนี้เป็น อันนี้เป็นโครงการที่มีลักษณะพิเศษนะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านแรกๆของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นออกแบบไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้มีห้องน้ำนะครับที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ มีตู้อาบน้ำนะครับ ชักโครก ห้องนอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถทำเป็นห้องทำงานได้ หรือห้องอ่านหนังสือได้นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับ มีเตียงขนาด หก ฟุตนะครับ ตู้เสื้อผ้า มี walk-in closet นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำที่มีตู้อาบน้ำด้วยนะครับ ไปดูข้างล่างกันนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพื้นที่ต่างระดับนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นลงนะครับ ด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนนะครับอาลืมบอกไปที่นี่เป็นบ้านหลังมุมนะครับ แปลงมุม มีความเป็นส่วนตัว มีอ่างล้างมีอ่างเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนั่งเล่นจิบกาแฟยามเช้านะครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ก็ตามสภาพที่เห็นนี้เลยนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวหินแกรนิโต้นะครับ อันนี้ก็ออกไปข้างๆบ้านได้นะครับ มีพื้นที่ซักล้างข้างๆบ้านตรงนี้นะครับ ออกไปหน้าบ้านประมาณนี้นะครับ โอเค ท่านใดสนใจที่จะเช่าบ้านหลังนี้ติดต่อมาได้นะครับผม บ้านทำเลดีสภาพดีมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ